สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ ช่อง YouTube นะครับหาอยู่หากินบ้านเฮานะครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับ เนื่องจากว่า มื้อวานนี้ครับพี่น้องนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้า หกแปด นะครับ เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา นะครับ ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ พี่น้องครับนี่อุบัติเหตุ นะครับ อุบัติเหตุ รถนะครับ พี่น้องรถเก๋งนะครับ รถเก๋งเสียหลักพี่น้องครับนี่นะครับ รถเก๋งเสียหลักนะครับ พุ่งชน นะครับ พุ่งชนเสา ไฟส่องสว่างนี่แหละพี่น้องครับนี่นะครับ นะครับ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้า หกแปด นะครับ ช่วงเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา นะครับ ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ พี่น้องก็คือเป็นรถเก๋งนะครับ แล้วก็ คนขับก็เป็นนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ อาชีพคุณครูครับพี่น้องครับนี่อาชีพคุณครู เป็นคุณครูอัตราจ้างอยู่ที่คอนสารครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเป็นคนหนองพลงามนี่แหละพี่น้องครับนี่ เป็นคนหนองพลงามเพิ่นที่เดินทางไป ทำธุระครับพี่น้องที่อำเภอภูเขียวนะครับ แล้วก็ อาจจะมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นพี่น้องครับนี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ นะครับ คล้ายๆรถมันเสียหลักพี่น้องนะครับ มันปกติแล้วนี่เฮาสิเดินทางไปที่ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเฮาก็ นะครับ สิอยู่เลนเลนซ้ายมือ นะครับเลนเลนซ้ายมือ นะครับ แต่ว่าเบิ่งจาก นี่พี่น้องล้อรถเนี่ยคือ นะครับ ล้อรถก็คือ ล้อรถ สิมาทางด้านเลนฝั่งซ้ายมือนี่พี่น้องครับนี่เนี่ยเลนฝั่งซ้ายมือ นะครับ เป็นอย่างรถถึงออกนอกเลนนะครับนี่นะครับ เป็นอย่างรถถึงออกนอกเลน เมื่อออกนอกเลนแล้วนี่นั่นเนี่ยพี่น้องครับนี่ปกติรถก็สิอยู่เลน เนี่ยเลนเลนฝั่งขวามือของผมนี่แหละพี่น้องนะครับ แต่ว่าเบิ่งจากรอยรถแล้วเนี่ยรถมันจะข้ามเลนพี่น้องอาจจะเข้า ตอนเข้าโค้งอาจจะใส่ความเร็วพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ที่เดินทางสัญจร นะครับ จากเกษตรไปที่อำเภอภูเขียวนะครับ ถ้าเกิดเจอโค้ง โค้งจุดนี้พี่น้องนี่นะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับ ลดความเร็วได้พี่น้องครับนี่นะครับ ให้พี่น้องลดความเร็ว นะครับเนี่ยเพราะว่า พอเข้าโค้งแล้วถ้าเกิดเฮาบังคับรถบ่ได้พี่น้องครับเนี่ยรถมันก็สิเสียหลักไปกิน ไปกินเลนอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเนี่ยเห็นไหมครับเห็น นะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยคือ นะครับเพิ่นที่เดินทางจากอำเภอเกษตรไปภูเขียวครับพี่น้องนะครับนี่ ช่วงเกิดเหตุนะครับเวลา นะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ นะครับนี่พี่น้องบ่ครับเนี่ยโค้งเพิ่นว่าโค้ง บ้านโนนฆ้องครับพี่น้องนะครับ เนี่ยโค้งบ้านโนนฆ้องครับพี่น้องโค้งนี่ก็คือ โค้งอันตรายพี่น้องครับนี่นะครับโค้งอันตรายเมื่อวานนี้ก็คือ วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดช่วง สิบเอ็ด จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา นะครับเกิดเหตุอุบัติเหตุก็คือ รถเก๋งนะครับรถเก๋งของคุณครูเพิ่นที่เดินทาง นะครับไปธุระที่อำเภอภูเขียวแล้วพี่น้องครับนี่ประสบอุบัติเหตุก็คือ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยคล้ายๆว่าเพิ่น เพิ่นเข่าโค้ง เข่าโค้งเสร็จแล้วรถอาจจะเสียหลักหรือยังไงพี่น้องครับเนี่ยมันรถมันที่ไปกินเลนทางด้านฝั่ง ฝั่งขวามือ แล้วเพิ่นก็หักพวงมาลัยหรือหรือว่าสิประคองรถอะไรพี่น้องนะ เพิ่นที่นะครับ ประคองรถเพื่อให้กลับมาอยู่ในเลนนะพี่น้องที่นี่มัน นะครับมันก็เลยอาจจะ เสียหลักพี่น้องนะครับรถกะ นะครับพุ่งชน เสาไฟแสงส่องส่องสว่างพี่น้องครับนี่เสาไฟเพิ่งเพิ่งจะติดตั้งใหม่ๆเลยพี่น้องครับนี่ นะครับเพิ่งจะติดตั้งใหม่ๆเลย นะครับนี่พี่น้องครับนี่เห็นบ่ครับนี่เห็น รถมันจะกินเลนไปอยู่ฝั่งพุ่นพี่น้องครับนี่แล้วก็จังค่อย จังค่อยจะปรับพวงมาลัย เข้ามาที่นี่รถสงสัยจะใส่ความเร็วสูงพี่น้องนะครับมันก็เลย นะครับก็เลยบังคับพวงมาลัยบ่อยู่ครับนี่พี่น้องเห็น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 รอยล้อพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ มันจะเปลี่ยน รอยล้อรถสงสัยมันจะเปลี่ยนเบรกเลยพี่น้อง ถ้าเป็นระเบรกรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเป็นเป็นระบบเบรกที่ นี่พี่น้องบ่ครับนี่ ล้อมันสิบ่ล็อกได้พี่น้องมันคือมันที่ค่อยๆดึบไปนี่พี่น้องนี่ครับนี่นี่ นี่พี่น้องบ่ครับนี่ นี่ต่ำเขากับนี่ เสาไฟส่องสว่างนี่พี่น้องครับนี่นะครับ นี่ครับนี่ ต่ำเขากับนะครับ เสาไฟส่องสว่างแล้วก็รถก็ได้พลิกคว่ำพี่น้องครับนี่ นะครับพลิกคว่ำตกลงไปใน ไอ้คลองน้ำนี่พี่น้องครับนี่รถลักษณะของรถก็คือ หงายท้องพี่น้องนี่ นะครับรถก็คือหงายท้อง ก็เลยนำ นำนำตัวผู้บาดเจ็บพี่น้องนะครับนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงเป็นคุณครู อัตราจ้างที่เพิ่นทำงานอยู่ที่ นะครับคอนสารเลยพี่น้องอัตราจ้างแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพี้ยนเนี่ยเป็นคน ถ้าผมมีข้อมูลผิดก็เป็นคนหนองพลงามพี่น้องตำบลหนองพลงาม นี่นะพี่น้อง ก็ได้ นะครับ ก็ได้นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่ โรงพยาบาลครับพี่น้องเกษตรสมบูรณ์นี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ก็เลยเสียใจกับนะครับผู้สูญเสียด้วยพี่น้องเด้อนะครับก็เลยมานะครับถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับว่าโค้งโค้งบ้านโนนฆ้องพี่น้องนี่อันตรายนะพี่น้องที่จะมาจากภูเขียว จะเข้าพื้นที่เกษตรสมบูรณ์ถ้าเกิดเจอโค้งนี่ให้พี่น้องลดความเร็วพี่น้องเพราะว่าอันตรายพี่น้องนะครับนี่อันตรายมากเลยนะครับถึงจะมีไฟนะครับไฟส่องส่องแสงสว่างเพิ่งเพิ่งจะติดตั้งแล้วเนี่ยพี่น้องครับนี่ก็ยังอันตรายพี่น้องนะครับนั่นพี่น้องที่หรือพี่น้องที่เดินทางจากภูเขียวไอ้จากเกษตรไปภูเขียวนะครับเมื่อมาถึงจุดนี้ก็ให้นะครับพี่น้องลดความเร็วจังน้อยพี่น้องนะครับนี่อันนี้คือนี่พี่น้องนี่นะครับเกิดเหตุสดๆร้อนๆเลยพี่น้องครับนี่นะครับนะครับเนี่ยเกิดเหตุพี่น้องนะครับเนี่ยสดๆเลยเกิดเหตุเมื่อวานนี้ครับนี่เกิดเหตุวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกแปดนะครับช่วงเวลานะครับเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์นาฬิกาพี่น้องนะครับผู้ขับขี่เนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับพี่น้องอาชีพกับเป็นคุณครูนะครับคุณครูอัตราจ้างอยู่ที่ตำบลห้วยห้วยยางว่าพี่น้องห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิแต่ว่าพื้นเพเนี่ยเป็นคนนะครับน่าจะเป็นคนหนองหนองพลงามบ่พี่น้องนะครับหนองพลงามคนก็ที่เดินทางไปที่ธุระที่ภูเขียวแล้วพี่น้องครับนี่พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุก็นะครับพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุนะครับนี่พี่น้องมาถึงจุดที่เกิดเหตุก็เสียหลักพี่น้องครับนี่นะครับเสียหลักเสียหลักรถก็เลยนะครับพุ่งนะครับพุ่งต่ำนี่แหละพี่น้องครับนี่พุ่งต่ำนะครับเสาไฟครับนี่พี่น้องนะครับนี่พุ่งต่ำเสาไฟหักเลยพี่น้องครับนี่นะครับนี่นะครับนี่พี่น้องบ่ครับนี่หักเลยครับนี่เรียบร้อยเลยครับนี่หักแล้วก็รถก็ได้ตกลงไปพลิกคว่ำอยู่ในคลองน้ำพี่น้องแล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บส่งที่นะครับน่าจะเป็นโรงพยาบาลเกษตรสมบูรณ์นี่แหละพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็ได้เสียชีวิตนะครับขอแสดงความเสียใจนะครับกับนะครับผู้เสียชีวิตแล้วก็กับญาติกับญาติพี่น้องน้ำนะครับนี่ขอให้พี่น้องที่จะเดินทางนะครับผ่านจุดนี้นะครับให้พี่น้องใช้ความระมัดระวังในพี่น้องเด้อนะครับใช้ความระมัดระวังครับนี่ว่าพี่น้องนี่รถหลายๆพี่น้องนี่เนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดได้ได้ทุกเวลาพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นโค้งนี่พี่น้องครับนี่นะครับโค้งบ้านโนนฆ้องได้พี่น้องเด้อนะครับนะครับโค้งโค้งบ้านบ้านโนนฆ้องนะครับให้พี่น้องใช้ความระมัดระวังได้พี่น้องนะครับระมัดระวังในการเดินทางนี่พี่น้อง เนี่ยโค้งบ้านโนนฆ้องเนี่ยบ้านเฮากันจังซี่แหละพี่น้องครับนี่ ก็สิมีเหล้า มีน้ำแล้วก็สิมีเหรียญนะพี่น้องครับนี่เหรียญ เนี่ยมีเหล้ามีน้ำมีเหรียญ เอามาไหว้เจ้าที่เจ้าทางพี่น้องเปิดทางครับนี่นะครับให้ดวงวิญญาณเพิ่น นะครับกลับบ้านพี่น้องครับนี่นะครับนี่ มีเหล้าขาวขวดน้อยนึงแล้วก็ แก้วน้ำพี่น้องครับนี่แล้วก็เหรียญ เหรียญสิบบาทนะครับเหรียญเหรียญบาทนะพี่น้องครับนี่ เนี่ยนี่ครับเนี่ย นะครับ เหล้าขาวพี่น้องเอ้ยเหล้าขาว แล้วก็ที่มี เนี่ยเชิญ เชิญดวงวิญญาณแล้วก็เลี้ยง นะครับเนี่ยพี่น้องครับเนี่ยเอื้อนดวงวิญญาณ ที่มีจุดธูปหนึ่งดอกเลยพี่น้องครับนี่เชิญเชิญดวงวิญญาณนะพี่น้องครับนี่ เนี่ยนะครับพี่น้องเชิญดวงวิญญาณ มีขนมนี่แหละพี่น้องครับเนี่ยอาจจะเป็นให้กับผู้เสียชีวิตนะพี่น้องเอื้อนเพิ่น เอื้อนเพิ่นกลับบ้านพี่น้องครับนี่เอื้อนเพิ่นกลับบ้านครับนี่ นะครับเอื้อนเพิ่นกลับบ้าน นี่จะเป็นกระจกรถได้พี่น้องนี่รถ รู้สึกว่าจะเป็นรถเป็นรถเก๋งพี่น้อง รถเก๋งฮอนด้าครับนี่ เนี่ยรถเก๋งฮอนด้าครับนี่ เนี่ยจุดเกิดเหตุพี่น้องครับนี่ บริเวณที่ หลังจากที่ชน ชนเสาไฟนะครับรถกับพลิกคว่ำพี่น้องนี่พลิกคว่ำตกลงไปใน นะครับในคลองน้ำนี่แหละพี่น้องครับนี่นะครับ สภาพรถเก๋งก็หงายท้องพี่น้องหงายท้อง แล้วก็กู้ภัยก็ได้นะครับนำตัวผู้บาดเจ็บ นะครับส่งโรงพยาบาล เกษตรสมบูรณ์ปรากฏว่านะครับเพิ่นก็ได้เสียชีวิตนะครับพี่น้องก็เลยขอแสดงความเสียใจนะครับ นะครับญาติญาติสนิทมิตรสหายนะครับ เพิ่นนำเพราะฉะนั้นก็เลยมานะครับถ้าคลิปพี่น้องเบิ้งหน่อยพี่น้องครับนี่ให้ระมัดระวังการเดินทาง นะครับมาถึงจุดนี้นะครับนี่นะครับโค้งอันตรายพี่น้องนะครับ คุณพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ